สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการ Up to You มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมสิ่งดีๆ ของพื้นที่กันครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมสภากาแฟเขาบอกว่าที่เนี่ยจะเป็นจุดกำเนิดในการขับเคลื่อนงานด้านสุขภาพและงานด้านอื่น ๆทำให้อำเภอคลองท่อมเป็นอำเภอสุขภาพดี เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะตามไปดูตามผมมาเลยครับว่าสิ่งดีๆ ที่เราจะไปค้นหามีอะไรกันบ้าง มาเลยครับ มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เห็นแล้วครับเขากำลังกินกันอย่างอร่อยเลยครับ เดี๋ยวผมก็สงสัยต้องสักแก้วด้วยครับสภากาแฟครับมาเลยครับ ในเรื่องของประเด็นสุขภาพนี้ได้ข่าวว่าคลองท่อมเนี่ยเป็นอำเภอที่โดดเด่นในเรื่องสุขภาพมากๆ
ใช่ค่ะ ในการทำงานตรงนี้เนี่ยเรามีพี่เลี้ยงคือโรงพยาบาลคลองท่อม และก็ PCU ตำบลคลองท่อมใต้ของเรามาเป็นพี่เลี้ยงในเชิงวิชาการ แล้วก็ร่วมทำงานกับอาสาสมัครสาธารณสุข หรือว่าอสมของเราที่มีความเข้มแข็งในตรงนี้นะคะ ร่วมทำงานกันในหลาย ๆ กิจกรรม
Up to you สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ การเป็นสภากาแฟกับการที่ต้องประชุมในห้องประชุมครับท่านนายอำเภอครับรู้สึกว่าความแตกต่างหรือความใกล้ชิดตรงนี้เนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับผลที่ออกมานะครับ
สาระในการดำเนินงานนะครับ ก็มีความต่างกันก็คือสภากาแฟนี่ก็เป็นแบบเรา คล้ายแบบไม่เป็นทางการนะครับ เราก็มานั่งพูดคุยกันสนทนานะครับ ทั้งเรื่องส่วนตัว
ครับ
เรื่องงานต่างๆนอกเหนือจากการประชุมประจำเดือนที่อำเภออันนั้นจะเป็นเรื่องของข้อราชการอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
ครับ อันนี้แบบไม่เป็นทางการนะครับเพื่อสร้างความสนิทสนมคุ้นเคย
ครับผม
และก็สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานต่างๆครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ครับผมเห็นบรรยากาศวันนี้เนี่ยรู้สึกบรรยากาศดีมากๆเลย แล้วบรรยากาศของสภากาแฟตัวนี้มันส่งผลกับงานสาธารณสุขยังไงบ้างไหมครับ
ครับตรงนี้นะฮะสภากาแฟนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับเพราะว่าทุกภาคส่วนมาหมดทั้งส่วนราชการท้องถิ่นภาคีเครือข่ายต่างๆแล้วก็ภาครัฐเอกชนต่างๆมาร่วมหมดเลยพอมานั่งพูดคุยตรงนี้มันไม่เป็นทางการ
ครับ อืมครับ อืม
พอมันไม่เป็นทางการปุ๊บนี่ทุกคนพูดจาและเข้าใจกันนะครับเพราะว่าการส่งเสริมการสร้างเสริมสุขภาพของเราเนี่ย ขอความร่วมมือแต่ละองค์กรปกครองท้องถิ่นแต่ละส่วนราชการเขาก็ตอบรับเป็นอย่างดีเพราะว่าทำงานด้วยกันตลอดแบบประสานแนวราบมันจะดีกว่าแนวดิ่ง
อ๋อ ครับผม Up to you ครับผมวันนี้ผมอยู่กับท่านปลัดหนุ่มหล่อและก็นักวิชาการสาวสวยนะครับในการดูแลพี่ดูแล long term care ในการดูแลผู้สูงอายุ เรามีส่วนช่วยในเรื่องของการผลักดันอย่างไรก็เวทีนี้มันช่วยเราได้อย่างไรบ้างครับ
ผมมองว่าเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เวทีเสวนานะครับเหมือนวันนี้สภากาแฟยามเช้าของอำเภอคลองท่อมเนี่ยครับเป็นจุด
ครับ อ่า
เริ่มที่ดีส่วนของ Long Term Care เนี่ยทางเทศบาลร่วมกับรพสตเนี่ยก็ดูแลผู้สูงอายุมาตลอดนะครับเพราะ
ครับ อืม
ในพื้นที่ของคลองพูนพัฒนาเนี่ย
ครับ
ผู้สูงอายุประมาณ 1,300 กว่าคนเนี่ยนะครับเราก็ดูแลกันมาตลอดนะครับ
อ๋อ อืม
ไม่ใช่ เพิ่งมาดูแลนะครับฉะนั้นเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นอยู่แล้วที่ต้องดูแลนะครับ
ครับ อ๋อ รู้สึกยังไงบ้างครับกับบรรยากาศของการมีเวทีอย่างนี้ครับ
ก็ถือว่าเหมือนอย่างที่ท่านปลัดบอกนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทุกภาคีเครือข่ายค่ะ
อืม
ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ อืม
และนำเสนอสิ่งดีๆของตัวเองค่ะ แล้วก็เหมือนจุดไหนที่เรายังพัฒนาไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ ครับ
เราก็จะได้เป็นแรงจูงใจเป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนงานของตัวเอง เพื่อจะพัฒนางานในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
โอ้โหครับวันนี้ครับไม่ใช่แค่มากินกาแฟครับแต่วันนี้เรามาช่วยกันคิดช่วยกันค้นหาสิ่งดีๆของอำเภอเพื่อสุขภาพที่ดีของคนคลองท่อมครับผมสุดยอดครับเยี่ยม รู้สึกบรรยากาศดีไหมครับพี่วันนี้
ที่นี่บรรยากาศดีดีมากเลยครับแต่ก็โดยเฉพาะ
ลองการ นะครับคือเชิงสุขภาพเนี่ยเราจะต้องดูตั้งแต่ต้นน้ำความน้ำปลายน้ำ
อย่างยิ่งนับว่าเป็นกิจกรรมซึ่งค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะมีประโยชน์แล้วก็
เราจะต้องดูตั้งแต่วัยเด็กวัยเรียนวัยรุ่นไปประมาณ
ดูค่อนข้างจะ
วัยสูงอายุ
คือแปลกแปลกนะ
นะครับห้ากลุ่มวัยแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ
คือเรา สามารถจะคุยกันได้ทุกเรื่องสบายๆชิลๆนอกกรอบ
นะครับ จะดูแล
บรรยากาศเป็นกันเอง
ใช่ครับ
สุขภาพดี
ใช่ครับโอ้
ใช่ คือว่าเป็นนิมิตใหม่หรือว่าเป็นแนวทางใหม่เป็นกลยุทธ์ใหม่ที่จะทำ
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ในรูปแบบนั้น
อ๋อ
ไม่ได้เป็นหน้าที่ของส่วนท้องถิ่น
ครับผม Up to you ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาเยี่ยมชมอำเภอดีๆ อีกหนึ่งอำเภอนะครับซึ่งวันนี้สภากาแฟเป็นเวทีเล็กๆที่ไม่เป็นทางการแต่สามารถทรงพลังอำนาจจริงๆท่านผู้ชมในเรื่องของการที่จะช่วยกันรับฟังความคิดเห็นช่วยกันชื่นชมสิ่งดีๆที่มีในอำเภอคลองท่อม Unseen Health กับสภากาแฟครับสำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณ Up to you สวัสดีครับบาย